มาสอนวิธีจัดสวนทำยังไง แล้วก็การดูแลต้นไม้ทำยังไง เพราะว่าสาวเมืองสิงห์เริ่มต้นการเรียนรู้ในการทำเกษตรในการทำสวนนะคะ วันนี้นะพามาทำเดี๋ยวอีกนิดเดียวเนาะเดี๋ยวจะพาพี่ๆเพื่อนๆชมว่า ว่าจะเป็นอย่างไร นี่คือคนพาทำนะคะ นี่คือคนพาทำ ก็เก็บหญ้านะถากเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราเก็บหญ้า เก็บหญ้าเอามากอง มากองรวมไว้ใช้ประโยชน์นะ ไว้ทำปุ๋ย ในการที่เราจะทำให้สวนของเราเป็นระบบเป็นระเบียบเนาะ ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป เริ่มต้นจากการเรียนรู้เนาะ อันนี้คือคนที่ลงมือทำจริงๆนะ ก็จะมาพาสาวเมืองสิงห์ทำว่าทำยังไงสวนของเราถึงจะเป็นระเบียบ เหมาะแล้วก็น่ามองเนาะ ตอนนี้เราเริ่มต้นที่แบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยๆ ทำที่สมบูรณ์กว่านี้เนาะ น้าจะไม่ไม่ใช้ไม่ใช้เสียมหรือใช้จอบนะ น้าจะใช้มีด ที่เราถนัดมือเนาะ แล้วเราก็ค่อยๆถากค่อยๆแซะไป อันไหนที่นั่นไม่ขึ้นเราก็งัดขึ้นได้เนี่ย พื้นที่บริเวณสวนของสาวเมืองสิงห์ก็เริ่มเป็นสวนที่น่ามองขึ้นแล้วนะ ในสวนก็จะประมาณนี้นะคะ พริกกำลังงามมากเลยพริกงามงาม เก็บ เริ่มเก็บขายได้บ้างแล้วนะพริก พืชผักในสวนก็ก็มีตลอดเนาะ เหลือจากกินเราก็แบ่งปันแล้วเราก็ขายได้ ตอนนี้เราก็เริ่มจะทำ จัดระเบียบในสวนของเราว่าเราจะทำยังไง ให้มองดูสะอาดตานะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าการปลูกแบบแบบชาวบ้านเนาะอันเนี้ยเรายังไม่ได้ทำแบบโรงเรือน ถ้าในส่วนตรงที่ทำโรงเรือนก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ แต่ตรงนี้คือทำแบบธรรมชาติ แปลงนี้เป็นแปลงธรรมชาตินะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาจัดระบบกันว่าเราจะทำยังไงให้สวนของเราน่าชมและก็น่ามองนะคะ พืชผักในสวนของเรามีทุกอย่างเลยนะคะ มีทุกอย่าง เรากินอะไรเราปลูกอันนั้น กินที่เราปลูก ปลูกที่เรากินเนาะ เพราะนั้นเราก็ได้ลดต้นทุนลด แล้วก็ประหยัดนะ ปุ๋ย ปุ๋ยก็เกิดจากการที่เราถากหญ้ามากองกองไว้นี่แหละ แล้วเราก็เอามาหมัก ทำ เวลานั้นเราไปผสมดินก่อนที่เราจะปลูกเนี่ย ดินที่เราสับเป็นแปลงไว้แบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาหญ้าแห้ง ที่ ป่นแล้วอ่ะ หญ้าแห้งที่ป่นแล้ว เดี๋ยวเราจะมาผสมดินตรงนี้ก็กลายเป็นปุ๋ย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องซื้อปุ๋ย ไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยที่เป็นสารเคมี เราก็จะได้ผัก จาก การปลูกแบบเขาเรียกว่าแบบอะไรล่ะ แบบที่ไม่ต้องใช้สารเคมีอะเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชมนะคะ ในส่วนเล็กๆ ส่วนนี้ก็ยังขอกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆอีกเยอะเลยนะคะ ว่าสาวสิงห์จะทำแบบไหน ให้เป็นระบบเป็นระเบียบเนาะ ตอนนี้ เราเริ่มต้นที่การปลูกแบบบ้านๆ เดี๋ยวการที่เราจะทำแบบว่าเป็นโซนที่เป็นระเบียบเรียบร้อยก็อีกแบบหนึ่งนะคะ พี่ๆรอชมนะคะ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการทำสวนเล็กๆ ทำตามที่เราชอบเนาะ ความสุขเล็กๆของการที่เราได้อยู่ในสวน ตื่นเช้ามามองเห็นผลผลิตหรือพืชผลของเราออกผล เราก็ดีใจเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการเรียนรู้นะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไป ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม สาวสิงห์เชื่อว่าทุกคนก็ต้องเป็นเหมือนสาวสิงห์นะ คือเริ่มต้นจากการเรียนรู้นะ เราจะทำอย่างไรให้แปลงผักของเราเป็นแปลงผักที่มีคุณภาพปลอดสารนะคะ แต่เรื่องปลอดสารนี่สาวสิงห์ทำอยู่ประจำอยู่แล้วเนาะ คือไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆเลย ปุ๋ยก็คือปุ๋ยมูลไก่ ปุ๋ยขี้ไก่ในล้าวเนาะ แล้วก็หญ้าที่เราถากเนี่ย หญ้าที่เราถากกองกองไว้เนี่ย นี่ก็คือปุ๋ย เป็นปุ๋ยทั้งหมดเลยนะคะ สามสิงห์ก็จะเอามาทำหมักดินก่อนที่เราจะลงเอาลงผักอย่างเงี้ยนะ เราหมักก่อน หมักดิน นี่ตอนนี้ผักของเราก็เริ่มงามแล้วนะคะ สองอาทิตย์ผ่านไปผักของเราเริ่มงามแล้ว แค่นี้ก็ดีใจแล้วสำหรับสวนเล็กๆแบบนี้นะคะ ต่อไปทุกคนจะมองเห็นทะลุเลยนะคะ จะทะลุออกไปมองเห็นจะไม่เห็นหญ้าเยอะแบบนี้แล้วนะ เพราะว่าเราจะเริ่มปรับแต่งสวนของเรา เพื่อไม่ให้มีหญ้า แล้วก็เวลาเราเดินเก็บ ผักเก็บอะไรในสวนก็จะสะดวกสบายขึ้นนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แต่ก็ดีใจนะ ต้นมะม่วงเบาออกช่อเต็มเลย แต่รอดูนะว่าจะติดผลแค่ไหน นี่มะม่วงเบาอายุสองปี ต้นยังไม่ใหญ่มากนะ แต่เขาติด ช่อเยอะมากเลย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะติดลูกไหม เป็นกำลังใจเล็กๆให้กันต่อต่อไปนะคะ ว่าสาวเมืองสิงห์เนี่ยจะทำสวนของสาวเมืองสิงห์ให้เป็นระบบระเบียบได้ไหมเนาะ จะจัดระบบจัดระเบียบให้ได้มากแค่ไหน เพราะว่าเราเริ่มต้นจากการ ไม่รู้แต่เราอยากทำเราอยากปลูกเนาะ เราเป็นคนชอบปลูก แต่เรา ไม่ได้ทำให้เป็นโซนเป็นระเบียบ มันก็ต้องมาปรับปรุงกันใหม่ ส่วนไหนที่ที่เป็นโซนที่เป็นระเบียบแล้ว อันนั้นก็จะน่ามองเนาะ แต่ส่วนนี้ตรงส่วนนี้ยังไม่เป็นระเบียบ พี่ๆก็รอชมกันนะคะ ว่าสาวสิมจะทำได้ไหมนะคะ ตรงนี้เป็นกระหล่ำนะคะ เป็นกระหล่ำแล้วก็บรอกโคลี่แล้วก็กระหล่ำ กระหล่ำดอกสีขาวอะเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจและรับชม ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สาวสิงห์ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ บ๊ายบาย